สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแมวของเราอีกแล้ววันนี้แมวนี่ อ้าวไดโนเสาร์ตีกลอง โอ้ย เอาตีกลองตัวนี้ไม่ตีแล้วครับ เอ้าไม่ตีแล้วเอาหมา Pikachu หมานี่หมาม่วงดีกว่าหมาม่วงดีกว่า หมา Pikachu เอา อ้าวจะมานำ ฝูงสัตว์เรา ตอนนี้จะไปดูของเล่นเต้นได้แล้วนะครับวันนี้ มีตัวอะไรบ้างครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราครับ โอ้โหเต้นไปเต้นไป มีอะไรครับลิงลิงลิง เอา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 โอ้โหเต้นกันใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวอ้าว King Kong ก็มี King Kong ก็มี King Kong เต้นครับ King Kong เต้นหน่อย King Kong เต้นข้างหน้าหน่อยครับ โอ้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  อ๋อเดินเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นกันหน่อยอ๋อ อ้าว เต้นกับเจ้าลิงครับเต้นกับเจ้าลิง อ้าวมีอะไรครับ Crocodile Crocodile เอาเอาเอาลิงเต้นไง อ้าวเนี่ย อ้าวไก่ครับไก่ โอ้ เอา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 ไก่ไม่เต้นแล้วไก่ไม่เต้นแล้วลิงเต้นอย่างเดียวเอาฉลามฉลาม โอ้ โอ้โอ้ล้มไปหมดแล้ว โอ้ เอา เอานี่ฉลามฉลาม อ๋อฉลามกับจระเข้ครับฉลามจระเข้ครับมีอะไรครับหมอน้อยของเราหมอน้อยของเรา มีมาลอยมาลอย โอ้มาลายไม่วิ่งแล้วเอานี่ครับดูฐานนี่ครับเอา เอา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  เอา ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย